สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของไปสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องกัญชาทางการแพทย์ คอร์สหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพัน นี่คือคอร์สเริ่มต้นหนึ่งวันนะครับอ่ะผมจะมาเล่าในกรณีของที่คอร์สผมไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นเวลานะครับที่เราเข้าไปประชุมหรือเข้าไปสัมมนานะครับเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายนะครับแบ่งเป็นสองช่วงช่วงเช้านี้นะครับก็หลังจากลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปฟังเรื่องของการสัมมนาว่า กัญชากับการรักษาโรคพร้อมทั้งประวัติของกัญชาอันนี้ก็ใช้เวลาไป ตั้งแต่ลงทะเบียนจนถึง ก็ประมาณ สิบโมงแล้วนะครับแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงต่อไปเป็นหัวข้อที่สองนะครับก็ นะครับในส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องหัวข้อปัจจัยเกี่ยวกับการปลูกนั่นก็คือการสอนวิธี นะครับ การดูแลเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินนะครับการเพาะปลูกการ ผลกระทบจากดินชนิดต่างๆมีผลอะไรกับพืชก็คือเรื่องของการปลูกล้วนๆนะครับจนกระทั่งถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็บ่งบอกของการเลือกสายพันธุ์ประมาณนี้นะครับจบไปในช่วงเช้าหลังจากนั้นพักเที่ยง นะครับพอพักเที่ยงเสร็จแล้วก็มาเริ่มกันอีกทีตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงหัวข้อน่าสนใจนะครับหัวข้อน่าสนใจมากแนวทางของการปลูกกัญชาเชิงพาณิชย์นะครับ กัญชาและกัญชงเชิงพาณิชย์ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มันมีผลยังไงการตลาดหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปจะเป็นยังไงในอนาคตเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแต่จะไม่ได้ ลงลึกถึงรายละเอียดว่าเราจะต้องทำอย่างไร ช่วงบ่ายต่อกันอีกนะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมง จะเป็นเรื่องของนะครับกรรมวิธีของกระบวนการที่สองนะครับที่จะเอาพืชกัญชงหรือกัญชานี้มาทำการสกัดสกัดโดยใช้เครื่องแบบไหนจะมีคนมานำเสนอเรื่องของ อวิธีการสกัดแล้วก็ เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการสกัดนะครับเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำมันกัญชานะครับ ต่อไปช่วงบ่ายบ่ายสอง ถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การเตรียมที่เพาะปลูกแต่การเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกกรณีนี้นะครับจะกล่าวถึง การออกแบบโครงสร้างของพื้นที่ในการเพาะปลูกเสียมากกว่านะครับ เรื่องของการ ทำรั้วการติดกล้องวงจรปิด นะครับว่า ทำยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมายเขาถึงจะอนุญาตอันนี้นะครับ บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเขาจะสอนเรื่องวิธีของการจะขอใบอนุญาตในการที่จะปลูกกัญชา อันนี้ดูดีนะครับแล้วก็มีหลักการที่ชัดเจนนะตั้งแต่ของการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนติดต่อผู้ที่จะรับซื้อดอกกัญชานะครับ จนกระทั่งถึงเรื่องของการอนุมัติและมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือในหัวข้อหลักๆก็คือการขออนุญาตในการปลูกและการขออนุญาตในการผลิตนะครับน้ำมันสกัดกัญชานะครับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการ ตรวจติดตามนะครับว่าต้นกัญชาของเรานั้นมันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับการตรวจสอบย้อนกลับได้หรือว่าเขาเรียกว่าการติดแท็กต้นกัญชา ประมาณ เกือบสี่โมงเย็นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจากช่วง เกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้วให้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ปกติแล้วจะเกินเวลานั่นก็คือการถามตอบนะครับนี่ก็คือเรื่องของสรุปคร่าวๆนะครับกับการที่จะไปเรียนรู้สัมมนากัญชาทางการแพทย์นะครับว่าหัวข้อมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วต่อไปผมจะ ลงลึกรายละเอียดให้อีกทีนะครับว่าในแต่ละหัวข้อเขาสอนเรื่องอะไรนะครับพร้อมกับ มีแนวทางอย่างไรในการที่จะถูกอนุมัติให้เป็นผู้ที่ ได้ปลูกกัญชาหรือผลิตน้ำมันกัญชาได้นะครับนะครับก็สรุปโดยรวมไว้ก่อนว่าเขาจะสอนอะไรเราบ้างนะครับก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมนายซินช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ